สวัสดีค่ะ Handyman X EEP RoadShow ภาคกลางค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัด SamutPrakan ค่ะ เตรียมตัวกันให้ดีเลยนะคะ ทุกท่านสามารถพบกับเราได้ค่ะที่ร้านอะไหล่นะคะตัวแทนจำหน่าย partner ทั่วประเทศเลยค่ะ เรามีกิจกรรมสนุกๆนะคะพร้อมกับของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อย่าลืมนะคะกับ Handyman Auto อะไหล่ที่มืออาชีพเลือกใช้ และอย่าลืมติดตามเรากันนะคะ ว่าครั้งหน้าเราจะไปกันที่ไหนค่ะ
สวัสดีครับผมช่างโอเล่ครับจากอู่ราชสีมารวมช่างครับ
ผมชื่อเบิร์ดนะครับ มาจากอู่ D&B Auto Service นะครับ
ผมชื่อบรรจงหุนติราชครับ
อู่ช่างมนัสแพร่กษาครับ
ก็ร่วมกิจกรรม หมุนวงล้อครับได้ ปากกาพรีเมียมครับผม
เล่นเกมนะครับได้ปากกาฮะ
หมุนวงล้อครับได้เสื้อครับรับเสื้อมา
รู้จักผ่านทางร้านรุ่งเรืองรัตน์เลยครับผมโซเชียลยังไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ครับ
ร้านรุ่งเรืองรัตน์เป็นคนแนะนำให้ผมรู้จักแบรนด์นี้นะครับ
รู้จักไอ้ NewAir ฮะจากรัชดานะฮะและร้านอะไหล่ของรุ่งเรืองรัตน์อะไหล่ยนต์ฮะ
ร้านอะไรรุ่งเรืองรัตน์ครับผมประมาณ3 ปีครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นแหลกพวงมาลัยครับผม
เป็น rack ของ New Air นะครับ rack Power rack พวงมาลัย
ปีกนกแล้วก็ rack power ครับผม
จำพวก rack พวงมาลัยครับผม rack พวงมาลัยระบบช่วงล่างอะไรพวกนี้ครับ
บริการดีครับผมสินค้าตรงรุ่นติดตั้งง่าย
รวมๆแล้วทุกอย่างดีหมดครับทั้งคุณภาพวัสดุแล้วก็ราคาการรับประกันสินค้าโอเคครับ
ชอบคุณภาพฮะคุณภาพดี
ก็เรื่องวัสดุแล้วก็คุณภาพราคาก็โอเคครับ
ลูกค้าก็พึงพอใจครับผมอะไหล่ทดแทนสินค้าเทียบเท่ากับจากโรงงาน OEM ครับผม
โอเคครับไม่มีการงานตีกลับ สอบถามเขาก็พึงพอใจอยู่
บริการก็ดีมากเลยฮะโอเคเลยครับผมก็ใช้แล้วก็ดีมากเลยครับพวงมาลัยก็แน่นดีครับผม
ก็ตอบรับดีนะครับไม่มีปัญหาอะไรก็ไม่เห็นตีกลับมาอะไรเลยก็รับประกันให้อย่างดี
ก็เชิญชวนเพื่อนๆช่างทุกคนนะครับ มาใช้สินค้าของ NewAir ปีกนก EEP สินค้าได้มาตรฐานครับผมรับประกันชัดเจนติดตั้งง่ายครับ
ผู้ไหนยังไม่เคยใช้ครับลองเปิดใจดูใช้ยี่ห้อนี้นะครับ New Air นะครับการรับประกันก็โอเคราคาตัวสินค้าก็ไม่แพงมากจับต้องได้ ลองเปิดใจดูครับ
แนะนำให้อู่และเพื่อนฝูงมาใช้ Rack Power NewAir นะฮะราคาก็มีรับประกันด้วยครับ
อะไร คุณภาพดี ครับแล้วก็การรับประกันก็โอเคแนะนำดีครับผม
อะไหล่ที่มืออาชีพเลือกใช้เคียงคู่ธุรกิจสู่ความสำเร็จ Be your size Be your success.